สวัสดีครับสำหรับวิดีโอ นี้นะครับผมจะสอนวิธีการทดสอบโปรแกรมนะครับ เอาละเรามาดูวิธีการทดสอบโปรแกรมหลังจากที่เราได้ Copy ไฟล์การ Attack Database นะครับเข้าไป ไว้ในเซิร์ฟเวอร์แล้ว Complete วิดีโอแป๊บหนึ่งครับ Save <coughs> ต่อไปให้เราไปที่โปรแกรมนะครับ ไปที่ได้ดี รันการ์ตูนนะครับ แล้วก็ Books โปรแกรมอยู่นี่ครับดับคลิกเข้าไป เพื่อที่จะทดสอบโปรแกรมของเรานะครับ อาจจะเปิดช้านิดนึง เพราะว่าโปรแกรมมัน ไฟล์มันเยอะนะครับ ระบบนี้ผมทำนานมาก จริงๆครับระบบนี้ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งน่าจะโอเคละ ปิดไฟล์ไปนะครับ สิ่งสำคัญที่เราต้องรู้ก็คือ เนื่องจากพอเรารันโปรแกรมเนี่ยนะครับ วิธีการรันก็คือคลิกตรงนี้เพื่อที่จะรันโปรแกรม นะครับ คลิกขึ้นมา คลิกขึ้นมาปุ๊บปั๊บมันจะถาม username password คราวนี้เราไปเอามาจากไหน นะครับ ตรงนี้เราไปที่โปรแกรม SQL Server ตรงนี้นะครับ username password เราจะอยู่ที่ employee 1 ก็คือตรงนี้ นะ employee ID ปึ๊บ password นะครับ ได้เป็นผู้ดูแลระบบ ตรงนี้ นะครับ ก็ลองเข้าดูตรงนี้ อีกวิธีการหนึ่งก็คือ เข้าไปดูเลยว่า ตัวโปรแกรมมันเขียนโปรแกรมหาจากอะไร นี่ครับไฟล์ login นะครับ คลิกเข้าไป ก็จะเป็นหน้าต่างโปรแกรมการเข้าสู่ระบบ แบบนี้ แต่มันอาจจะช้านะครับ ก็คลิกไปที่เข้าสู่ระบบ เพื่อที่จะดูว่าโปรแกรมเราเขียนอะไร นะครับ ก็เข้าไปเข้าไปเข้าไป มันบอกว่าไปดึง login admin ตรงนี้ ก็ไปดูซิ admin login ตรงนี้นะครับ เปิดเข้ามาดู จะได้ว่า admin กับ monster นะ username กับ password เป็นผู้ดูแลระบบนะครับ ตรงนี้ ก็เอาละเรารู้แล้วก็รันโปรแกรมได้เลย อันแรกคืออะไรครับ admin แล้วก็ monster ปึ๊บ แล้วก็เข้าระบบ ก็จะแจ้งว่าคุณคือเจ้าของร้าน ปั๊บแค่นี้ก็สามารถที่จะเล่นโปรแกรมเราได้ละ นะครับ สมาชิก เพิ่มสมาชิกนะครับ แก้ไขคลิกแก้ไข ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ โปรแกรมเราก็จะเล่นได้ตามปกติแล้ว นะครับ รายงานข้อมูลหนังสือ ก็จะรอสักนิดนึงเพราะว่ารายงานนี่มันค่อนข้างที่จะ อ่านก็จะมีข้อมูลหนังสือให้เรา อันนี้ก็สามารถใช้งานโปรแกรมได้ต่างๆนะครับ ข้อมูลพนักงานตำแหน่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ เอาละวิดีโอชุดนี้ก็จบการนำเสนอการใช้งานระบบนะครับเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันในข้อถัดไปก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาถ้าโปรแกรมมันรันไม่ได้ เรามาดูซิว่ามีวิธีไหนบ้างที่โปรแกรมมันจะรันไม่ได้ เอาละ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ วิดีโอนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ